TopMent Thailand สวัสดีค่ะ นักตบลูกยางสาวบราซิล ฟอร์มโหด เอาชนะทีมสาวญี่ปุ่นไปได้ 3-1 เซต ในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 รอบ 8 ทีมสุดท้าย ที่เมืองอังการา ประเทศตุรกี เมื่อวันพุธที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมา ด้วยสกอร์ 29-27 28-26 20-25 และ 25-14 ทำให้บราซิลได้ผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศ ซึ่งพวกเขาจะได้เข้าไปพบกับทีมสาวเซอร์เบีย ซึ่งเอาชนะสหรัฐอเมริกามาได้ 3-2 เซต และเช่นเคยนะคะและก็ได้รวบรวมคอมเมนต์ของแฟนๆจากทั่วโลกที่ได้ชมแมตช์นี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ ภูมิใจในตัวสาวๆของเรามาก เป็นการยากที่จะให้ชี้เป็นคนๆไปว่าใครเก่งที่สุด พวกเรามีความโดดเด่นกันทุกคนมาตลอด และในวันนี้ก็ไม่ต่างจากวันวานเฉิดฉายต่อไปบนดินแดนไก่งวงนะสาวๆ ยาวไปบราซิล ความคิดเห็นต่อมานะคะ เกมการเล่นของญี่ปุ่นนั้นเรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์เลยนะ ทุกเกมที่ฉันได้ดูมันคุ้มค่ามาก พวกเขาคือคู่ต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม ความคิดเห็นต่อมานะคะ บราซิลเป็นทีมที่มีผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม กระหายชัยชนะ และไม่ย่อท้อ ฉันหวังว่าพวกเขาจะได้ขึ้นโพเดียม และทำผลงานได้ดีในรอบรองชนะเลิศ กาบี้ เธอน่าทึ่งมาก ส่วนสูงของเธอไม่ใช่อุปสรรคเลย เธอแข็งแกร่งมากจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ยินดีด้วยกับบราซิลนะ พวกคุณคือตัวแทนของชาวอเมริกาใต้ทุกคน เราชาวเปรูจะคอยสนับสนุนและเชียร์บราซิลไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศ ความคิดเห็นต่อมานะคะ การเล่นวอลเลย์บอลของทีมสาวบราซิลนั้น เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มาก ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเขาจะค้นพบทีมในอุดมคติของตัวเองแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันน่าตื่นเต้นมากที่ได้เห็นชัยชนะของบราซิล สาวๆทุกคนน่าทึ่งมาก เราเชียร์พวกคุณจากเปรูนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ บราซิลสร้างริเบโร่ที่สมบูรณ์แบบขนาดนี้ได้ยังไง พวกเขามีตัวเก่งทั้งในทีมชายและทีมหญิง พวกเขาอยู่ทุกหนทุกแห่งของสนาม ดูแล้วยังกับพวกเขามาจากนอกโลก พวกเขาเล่นกันได้เฉียบแหลมมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันคือแมตช์ที่สุดยอดมาก ขอแสดงความยินดีกับบราซิลและญี่ปุ่นด้วยนะ ทั้งสองทีมได้สร้างตำนานการแข่งขันวอลเลย์บอลที่ยอดเยี่ยมที่สุด ให้ชาวโลกได้เห็นกันอีกครั้งหนึ่ง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ญี่ปุ่นต่อสู้กับบราซิลจนถึงขีดจำกัดของตัวเองแล้วจริงๆ และในแมตช์นี้กาบี้กับแคโรก็เล่นได้โดดเด่นมากๆอีกด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ ผมก็ยังเชียร์ทีมญี่ปุ่นเสมอ แต่อย่างไรก็ตาม ผมก็ยอมรับความยิ่งใหญ่ของบราซิลจริงๆ เมื่อพูดถึงวอลเลย์บอล พวกเขามีทั้งความสูง ความเร็ว ความแข็งแกร่ง และการป้องกันที่ดี พวกเขาครบเครื่องจริงๆ ยินดีด้วยกับทั้งสองทีมนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันเป็นเกมที่น่าอัศจรรย์อะไรขนาดนี้ มันคือการแข่งขันวอลเลย์บอลในระดับพรีเมียมเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ กาบี้เล่นไม่หยุด ฉุดไม่อยู่จริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันดูเหมือนโคกะพบบราซิลมากกว่า ถ้าไม่มีโคกะผลงานของญี่ปุ่นก็จะ drop ลงเป็นอย่างมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ และนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมบราซิลถึงได้เป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดของโลก ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันคืออีกหนึ่งแมตช์ที่ดีมาก ญี่ปุ่นก็เล่นได้ดีแล้ว แต่บราซิลเล่นได้ดียิ่งกว่า รักพวกคุณทั้งสองทีมเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ญี่ปุ่นเป็นทีมที่น่าทึ่งมาก ผมชอบที่ได้เห็นทีมหญิงญี่ปุ่นต่อสู้เพื่อทุกคะแนน ทุกแต้ม และไม่ยอมแพ้ สำหรับผม ญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในทีมที่ดีที่สุด ขอแสดงความยินดีกับนักสู้ญี่ปุ่นครับ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เป็นแมตช์ที่โชคร้ายมากๆสำหรับทีมญี่ปุ่น พวกเขาทำได้ดีมากในเซตที่ 1 และ 2 โดยเฉพาะเซตแรกนั้น พวกเขาเล่นกันได้ดีมาก มาลองฟังคอมเมนต์ของชาวไทยกันบ้างนะคะ ทีมบราซิลและทีมญี่ปุ่นเป็นทีมชั้นนำของโลก นี่คือหนึ่งในเกมที่สนุก ตื่นเต้น และน่าจดจำมากที่สุด เป็นกำลังใจให้ทีมญี่ปุ่น และขอแสดงความยินดีกับทีมบราซิลด้วยนะ จากคนไทยที่เป็นแฟนคลับของคุณ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ญี่ปุ่นเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยม สามารถกดดันบราซิลได้อย่างที่สุด ซึ่งพวกเขาก็เกือบจะทำได้สำเร็จอยู่แล้ว แต่บราซิลนั้นยอดเยี่ยมยิ่งกว่า เพราะพวกเขาเอาชนะแรงกดดันเหล่านั้นได้สำเร็จ ผมรักทั้งสองทีมเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอแสดงความดีใจกับสาวๆบราซิลด้วยครับ ส่วนสาวๆญี่ปุ่นคุณก็เก่งมากๆเช่นกัน พวกคุณสุดยอดมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ญี่ปุ่นเล่นดีแล้ว แต่เห็นได้ชัดว่าหมดแรง เลยต้านความแข็งแกร่งของบราซิลไม่ได้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ชอบทั้งสองทีมค่ะ เก่งทั้งสองทีม แต่เสียดายญี่ปุ่นน่าจะได้สัก2เซตนะคะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เอาจริงนะ วันนี้คิดว่าญี่ปุ่นจะชนะบราซิล แต่ในใจก็เชียร์บราซิล วันนี้บราซิลเล่นดีมาก ทั้งหัวเสา ทั้งบล็อก ทำได้ดี แต่ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองทีมสู้ต่อไปจ้า ความคิดเห็นต่อมานะคะ บราซิลเล่นดีเกินไปไหม ดีมากๆ ทั้งรุกทั้งรับ เสียใจกับทีมญี่ปุ่นด้วยนะ เป็นเอเชียทีมแรกที่ต้องกลับบ้านก่อน อย่าลืมไปช่วยเชียร์ทีมไทยด้วยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตอนแรกคิดว่าญี่ปุ่นจะชนะด้วยความเหนียว แต่วันนี้บราซิลก็เหนียวเช่นกัน บราซิลทั้งเหนียวและรุกหนัก ส่วนญี่ปุ่นเหนียว แต่รุกยังไม่หนักเท่าไหร่ ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ กาบี้ปังไม่ไหวแล้วแม่ บราซิลทีมนี้คือดี รักเลย จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ต้องการอ่านความคิดเห็นทั้งหมด หรือรับชมคลิปต้นฉบับด้วยตนเอง แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ แล้วพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ